ให้มันรู้ซะมั่ง
หัวใจละรัวตัวสั่นยืนกัดฟันแน่นจี
กูเล่นทุกคืนนี่กูชักกลัวมึงแล้วเนี่ย
ไอ้วีรเสน วันนี้ มันเห็นที จะต้องสู้ อยากจะตัดหัวมันเสียให้กระเด็น เสียดายที่มันเป็นลูกกู
โอ้ สั่งสอนมันมั้ง
ไอ้มึงมันเรือเกยตื้นแต่กู ที่มันคลื่นลูกโต กูเปรียบมันสิง ที่หญิงยโส ไอ้เสือโง่ ควรสู้ ถึงมึงเคยใส่ ลายเสือ มึงคงไม่เหลือ ลายแล้ว
มันเยาะเย้ยเห็นไหม
เฮ้ยจะบ้ายังไงเลยครับไปอะไร
ไอ้หนึ่ง
ฮะ
มึงค่อยๆร้อง
ทำไมเอ้า
ใจหายแวบ โอ้โหเวรเสียงอะไรขนาดนั้นวะ เสียงที่กูหงายท้องเลยกู
ค่อยๆนะ
กูนี่ภูมิใจได้เทพ
ภูมิใจอะไร
ตั้งแต่เล่นกับพ่อมันมารวมกับพ่อมันมาพ่อไม่เคยเล่นอยู่กับไอ้ที่ผ่านมาเล่นลูกๆได้เหรอ
อยู่นานอยู่นาน
ถึงมึงเคยใส่ ลายเสือ มึงคงไม่เหลือ ลายแล้ว ให้มึงเก็บเกี่ยวเขี้ยวแก้ว นั่นไปกัดกับแมวหมาหมู
ดูสิ
ถึงกูเป็นสิบ ก็ไม่คิดหวาดเสียว จะขอ หักเขี้ยว ของครู
มันดูถูกจัดการ